ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะ ไม่ทันอีกแล้วนะคะ มามืดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะรีบมาอัปเดตให้ชมนะคะล้อเมกาค่ะออฟโรดเมกานะคะ เข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะล้อออฟโรดเมกาค่ะนะคะ นี่ค่ะ แม็กนะคะซูทค่ะงานเลนโซ่นะคะเบลเล่นะคะเบลเล่ไบเล่ไม่รู้เรียกอะไรนะคะ นี่ค่ะนะคะ เข้าแล้วนะคะ หลักพันเท่านั้น 8,900 บาทค่ะ ใบพัดค่ะ 5,900 ค่ะ เอาไปเลยนะคะ คลิปนี้ อันนี้แม็กเวลค่ะพรึบเลยหลักพันทั้งนั้นเลยนะคะ หลักพันทุกชุดเลยแม็กเวลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะด้านหลัง PERE เวลสีเทานะคะ ก้านยกค่ะมีสีดำด้วยนะคะยางปีใหม่ๆราคาไม่แรงนะคะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยค่ะ ชุดนี้แม็กเบลเล่นะคะ นี่ค่ะถ่ายเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝามืดแล้วนะคะ อันนี้แม็กเบลเล่นะคะ นี่ค่ะล้องานเลนโซ่นะคะ ยาง 265 75 16 ค่ะนะคะ เอาไปราคา 8,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ยางตีแถมไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคา 8,900 บาทค่ะ 8,900 บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ แม็กสวยๆเลยนะคะ เอาไป 8,900 บาทค่ะนะคะ นี่ค่ะออฟโรดขอบ 16 นะคะล้องานแท้เลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมยางค่ะ ใครหานะคะล้อลายนี้เอาไป 8,900 บาท นานๆทีเข้านะคะ ลายนี้นะคะ งานแท้ด้วยนะคะ ชุดนี้ค่ะล้อเมกาเมกาออฟโรดค่ะ ล้อเมกาออฟโรดนะคะ ยาง 265 50 20 ค่ะ เอาไปราคา 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะ 265 50 20 ค่ะ ราคา 1,900 บาทค่ะ นะคะล้อเมกาออฟโรดนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ล้อเมกาออฟโรดนะคะออฟลบ24 ค่ะ กว้าง 10 นะคะ ขอบ 20 ค่ะ ยาง 265 50 20 นะคะออฟลบ24 ค่ะนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้นเมกาออฟโรดมีเข้าแค่นี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ นานๆเข้าค่ะ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะ 1,900 บาทค่ะ อันนี้ก็ล้อออฟโรดเหมือนกันค่ะโหลายนี้นะคะ ยางปี 23 ค่ะ ยางปี 23 ค่ะ นะคะ นาลายนี้ค่ะ นานๆทีเข้านะคะกำลังจะดูให้ว่าขอบอะไร 265 60 18 นะคะ ยางปี 23 ค่ะ นะคะ เหมือนเบิกยางใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ปี 23 นะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ นี่ค่ะ สวยไร้ตำหนินะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ สวยไร้ตำหนินะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่ค่ะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคา 15,900 บาทค่ะ นี่ค่ะ ปี 23 นะคะ ดอกยางแน่นๆค่ะ 15,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ยางสวยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอไปด้านหลังก่อนค่ะ อันนี้แม็กก้านยก SUV นะคะ สีดำหยอดแดงค่ะ นี่เลยนะคะ ยางปี 21 ค่ะ 265 60 18 นะคะ นี่ค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ 19,000 บาทค่ะ ชุดนี้ก็แม็กก้านยก SUV เหมือนกันนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ยางโตโยนะคะ ปี 20 ค่ะ นี่ค่ะ ยางโตโยปี 20 นะคะ เอาไปใช้ยาวๆเลยนะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 19,000 บาทค่ะ ก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0นะคะ สีดำ 19,000 นะคะ ยางปี 21 ค่ะ ดอกยางแน่นๆอยู่เลยนะคะ สีน้ำตาลก็ 19,000 นะคะ ยางโตโยค่ะ ใช้ยาวๆนะคะ 19,000 บาท ก้านยก SUV นะคะ อันนี้สีน้ำตาลยาง 255 55 18 นะคะสำหรับรถตัวเตี้ยอยากใส่ก้านยกนะคะ หรือว่ารถตัวสูงนะคะ โหลดเตี้ยทำทรงยีราฟแคระนะคะ ชุดนี้เลยค่ะ ยาง 255 55 18 ปี 20 ค่ะ ก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0นะคะ 255 55 18 นะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคา 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้แม็กทำสีมานะคะ แต่สีสวยมากเลยนะคะ ล้องานหนุ่มเม้งค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ ปี 21 ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกแน่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบนะคะ แนวสีนี้นะคะ นี่ค่ะ สีสวยนะคะ 8,900 บาท ดอกยางแน่นๆ 255 50 18 นะคะ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้ค่ะ Mac RE 30 นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างหลังนะคะ ค่อยจะเห็นนะคะ แสงไฟค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ Mac RE 30 นะคะ นี่เลยค่ะ ยาง 255 55 18 นะคะ เอาไปค่ะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ จะถ่ายมุมไหนดีเนาะให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ หมุนอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ Mac RE 30 นะคะ ยาง 255 55 18 ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไปราคา 7,900 บาทนะคะ ยางปี 20 นะคะ ออฟลึกๆเลยนะคะ ออฟลึกๆเลยนะคะ 7,900 บาทค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ TE 37นะคะ แต่เป็นลายแบบนี้นะคะ TE 37ค่ะ ยาง 255 50 18 นะคะ ปี 21 ค่ะ นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาไปนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทค่ะ นะคะ ขออภัยนะคะไม่ชัดนะคะ แต่ว่าจะทำคลิปให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปให้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ ตอนกลางวันค่ะ นะคะ อันนี้ค่ะมาที่แม็กใบพัดนะคะ ชุดนี้แม็กใบพัด ยางเป็นดอก AT นะคะ ยางดอก AT ค่ะ 265 60 18 นะคะ ปี 20 ค่ะ ได้แม็กใบพัดนะคะ ยางดอก AT ค่ะนะคะ เอาไปหลักพันนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ แม็กใบพัดนะคะ ยางดอก AT นะคะ เอาไป 8,900 บาทค่ะ นะคะ อันนี้ค่ะแม็กใบพัดยาง 265 60 18 ค่ะ เอาไป 5,900 บาทค่ะ นะคะ อันนี้ดอกยางนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ อันนี้แม็กใบพัดคลิปแดงนะคะ อันนี้ขออภัยนะคะ ถ้าไม่สว่างนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ ขออัพให้ชมก่อนนะคะ อันนี้แม็กใบพัดคลิปแดงค่ะ ยาง 255 50 18 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาไป 6,900 บาท 255 50 นะคะสำหรับรถตัวเตี้ยนะคะ อยากใส่ใบพัดนะคะ ชุดนี้เลยค่ะ ได้แม็กใบพัดคลิปแดงนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ยาง 255 50 18 ค่ะ นะคะ ปี 21 นะคะ นี่ค่ะ เอาไปนะคะ 6,900 บาทค่ะ ใบพัดคลิปแดงนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ 6,900 บาทค่ะ อันนี้แม็กเวลนะคะ D1 FC ค่ะ ล้อเงาๆเลยนะคะ ยาง 255 50 18 ค่ะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่ค่ะ ออฟลึกนะคะ ล้อเลนโซ่ค่ะ เอาไปราคา 1,900 บาทนะคะ แม็กเวลออฟลึกค่ะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคา 1,900 บาทนะคะ อันนี้นะคะแม็กเวล5รูนะคะ เธอ ขอไฟฉายหน่อยเลย อันนี้แม็กเวล5รูนะคะ นี่ค่ะ หน้ากว้าง 8.5 หลังกว้าง 9.5 นะคะ นี่ค่ะ ใครหาสเปคนะคะ หน้ากว้าง 8.5 หลัง 9.5 นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเอาไฟฉายส่องให้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ D1 FC นะคะ ล้องานเลนโซ่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ออฟลึกๆเงาๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาไป นี่ค่ะ 255 50 นะคะ ล้องานเลนโซ่ค่ะ เอาไปราคา 1,900 บาทค่ะ เดี๋ยวย้อนให้ดูนะคะ อันนี้แม็กใบพัดค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ล้อขีบแดงค่ะ ยาง 255 50 18 นะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ อันนี้แม็กใบพัดยาง 265 60 18 นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาท อันนี้แม็กใบพัดยางดอก AT นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 7,000 8,900 บาทนะคะ พูดผิดนะคะ 8,900 บาทค่ะ อันนี้แม็กเบลเล่นะคะล้องานเลนโซ่ค่ะ อันนี้นะคะเอาไป 8,900 บาทค่ะ อันนี้ล้อเมกาออฟโรดนะคะออฟโรดลบ 24 นะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ อันนี้ค่ะขอบ 18 ค่ะยางปี 23 นะคะ เอาไป 15,900 บาทค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มาที่ชุดนี้นะคะ อันนี้แม็กเวลนะคะ แม็กเวลค่ะ หน้ากว้าง 8.5 หลังกว้าง 9.5 นะคะ สเปคไม่ลดนะคะ เอาไปนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท แม็กเวลสเปคไม่ล้นนะคะ ราคาเพียง 7,900 บาท คลิปที่แล้วสเปคไม่ล้นขาย 9,500 บาท แต่คลิปนี้ขายให้ล้อสเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ เอาไปราคาที่ 7,900 บาทพอค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางค่ะ นะคะแม็กเวลออฟลึกนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท หน้ากว้าง 8.5 หลังกว้าง 9.5 นะคะ ไม่ล้นนะคะ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวล N5 SE นะคะ ล้องานหนุ่มมิ้งค่ะ นะคะ อันนี้เอาไปราคา 9,500 บาท ยางเป็นปี 21 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางค่ะ นะคะ นี่นะคะ N5 นะคะ ล้องานหนุ่มมิ้งนะคะ เอาไป 9,500 บาทค่ะ ส่วนชุดนี้ค่ะ แม็กเวลเหมือนกันนะคะ กว้าง 9.54 ลูกด้วยนะคะ ฟังราคานะคะ กว้าง 9.54 วงค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทพอค่ะ แม็กเวล 6 รูนะคะ กว้าง 9.54 วงค่ะ เอาไปราคาที่ 7,900 บาท ได้ยางด้วยนะคะ ยางหน้า 265 40 18 คู่หลังเป็น 295 358 นะคะ แต่ล้อกว้าง 9.54 ลูกนะคะ ชุดนี้ค่ะ นะคะ 9.54 วงนะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ 9.5 นะคะ นานๆทีเข้าค่ะ อันนี้ก็แม็กเวลออฟลึกค่ะ นะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ ยาง 265 40 18 นะคะ คู่หลัง 315 35 18 นะคะ นี่ค่ะ 9,500 บาทนะคะ แม็กเวลออฟลึก อันนี้แม็กเวลออฟลึก 5 รูนะคะ ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ 9,500 บาทนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นแม็กเวลนะคะสีดำค่ะล้อทำสีมานะคะ แต่ว่าสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ค่ะ อันนี้เอาไปราคา 7,900 บาท ใส่รถ5รู114 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางค่ะ นะคะ 7,900 บาทค่ะ อันนี้ก็แม็กเวลออฟลึกนะคะออฟลึกมากๆเลยนะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ปี 20 ค่ะ นี่ค่ะออฟลึกๆเลย เอาไปหลักพันนะคะ 9,900 บาท ยางดอกแน่นๆนะคะ ล้อสวยมากนะคะ ล้อสวยเลยนะคะ ยางดอกแน่นๆแบบนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ มาปิดท้ายกันที่เวลชุดนี้ค่ะ เวลนะคะ 5,900 บาท 5 รู114 ค่ะ ใครอยากได้แม็กเวลยางเซ็ตด้วย 255 50 18 นะคะ นี่ค่ะ ปีไม่ลึกนะคะ ปี 20 ค่ะ ยางเซ็ตแบบนี้นะคะแม็กเวลค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ ปิดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะนี่ค่ะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านค่ะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ แอดไลน์นะคะ ด้วยที่เบอร์ 0951199659 นะคะ แอดด้วยเบอร์โทรนะคะ ขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ร้านหยุดทุกวันอังคารนะคะ วันอื่นเปิดค่ะ หยุดทุกวันอังคารวันเดียวนะคะ วันอื่นเปิดนะคะ นี่ค่ะ เปิด 9 โมงปิด 1 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ